งารักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวรายงานการจัดงานวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ต่อทางท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ท่านโสภณ สุวรรณรัตน์ที่เคารพ กับผมนายอาคมภูศรีผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงารักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดภูเก็ต ในนามของเรือนจำและทัณฑสถานเขต 8 และเขต 9 และคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในการจัดงานในครั้งนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ 14 จังหวัดภาคใต้ครั้งที่ 17 ในวันนี้ กรมราชทัณฑ์มีนโยบายให้เรือนจำและทัณฑสถานทำการฝึกอบรมวิชาชีพต่างๆให้แก่ผู้ต้องขังในเรือนจำระหว่างต้องโทษโดยให้อาศัยศักยภาพของเรือนจำและทัณฑสถานแต่ละแห่งดำเนินการ เมื่อได้ดำเนินการแล้วควรที่จะนำผลผลิตหรือผลงานของแต่ละเรือนจำและทัณฑสถานในเขต มาร่วมจำหน่ายในพื้นที่ที่เห็นว่าเป็นพื้นที่ ที่ความต้องการของตลาดโดยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันในแต่ละเขตซึ่งดำเนินการครั้งนี้เป็นการดำเนินการโดยเรือนจำและทัณฑสถานในเขต 8 และเขต 9 มีเรือนจำจังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพ ได้ร่วมกันออกร้านแสดงผลงานและผลิตภัณฑ์ ต่างๆให้มีโดยกำหนดระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ณ สนามเวทีกลางสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไป นะครับณเวทีกลางสะพานหินนะครับมีเรือนจำและทัณฑสถานรวม 24 แห่งเข้าร่วมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ ผลงานภารกิจด้านการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยของพี่น้องผู้ต้องขังให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมภายนอกรวมทั้งเป็นการนำผลิตภัณฑ์ในด้านการฝึกวิชาชีพสาขาต่างๆนะครับที่มีความคงทน มีความประณีตสวยงามนะครับมี คุณภาพดีนะครับหลากหลายรูปแบบที่ได้ฝึกอบรมนะครับฝึกอาชีพให้กับพี่น้องผู้ต้องขังในเรือนจำนะครับระหว่างที่ต้องโทษในเรือนจำนะครับการเผยแพร่สู่สาธารณชนเพื่อต้องการให้ได้ ประชาชนนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปนะครับได้มีโอกาสในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เกิดจาก ฝีมือของพี่น้องผู้ต้องขังอย่างแท้จริงนะครับซึ่งรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับจะเป็นเงินปันผลคืนให้กับพี่น้องผู้ต้องขังและเป็นทุนหมุนเวียนในการฝึกวิชาชีพให้กับพี่น้องผู้ต้องขังต่อไปนะครับ การจัดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ 14 จังหวัดภาคใต้ครั้งที่ 17 ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับ จากหน่วยงานราชการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับ รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับนะครับ ในจังหวัดภูเก็ตและภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เทศบาลนครภูเก็ต ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ และบริษัทรัศมีครีเอชั่นนะครับ โดยคุณลดาวัลย์ ซื่อสัจธรรม ซึ่งสนับสนุนในทุกๆด้านนะครับ ตลอดถึงได้รับความร่วมมือจากสถานีโทรทัศน์ทั้งช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 ช่อง NBT และช่องทีวีไทย PBS และสถานีวิทยุกระจายเสียงทุกสถานี รวมทั้งสื่อมวลชนทุกสาขาในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่ได้ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข่าวสารของการจัดงานในครั้งนี้ครับ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณาประกอบพิธี กล่าวเปิดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ 14 จังหวัดภาคใต้ครั้งที่ 17 พร้อมทั้งทำการสัมผัสสัญลักษณ์เปิดงานตามลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญครับ